3 อาหารเย็นพุงยุบไว การที่เราอยากพุงยุบนะคะ หุ่นดีนะคะ เราควรจะเลือกอาหารเย็นให้ถูกต้อง แล้วก็พยายามอย่าทานเกิน6 โมงหรือว่าไม่เกินทุ่มนี้ยิ่งดีอย่าไปทานดึกเกินไป ถ้าทานปุ๊บแล้วนอนเลยเนี่ยมีความเสี่ยงที่เราจะมีพุงนะคะ ทานแล้วก็ไปนอน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารที่อยากแนะนำก็คือ อันดับแรกก็คือสลัด สลัดนี่ได้เลยนะคะ การทานสลัดเนี่ยมันจะช่วยให้พุงเรายุบไวแต่ก็ต้องเลือกสลัดนะคะ และพยายามอย่าใช้น้ำสลัดเยอะเกินไปเอาพอประมาณนะคะ แค่ให้พอได้รสชาติที่เราทานผักได้เต็มที่นะคะ แล้วก็อันดับที่2เนี่ยที่อยากแนะนำก็คือ อาหารที่เป็นพวกเนื้อปลานะคะ ก็เน้นอย่าไปเน้นที่เป็นทอดมากเกินไป ก็ถ้าเราอยากคุมอาหารเราอยากน้ำหนักลดหรือว่าพุงยุบเนี่ยเราต้องใช้ผักใช้ปลาที่เป็นปลานึ่งนะคะ หรือไม่ก็เป็นปลาเผาอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็กินเนื้อปลาเข้าไปเยอะๆนะคะ พวกนี้มันจะเป็นโปรตีนแล้วก็อิ่มนานเนาะ อย่างหนึ่งก็คือน้ำเปล่า น้ำเปล่าก็มีส่วนนะคะทำให้เราทานอาหารได้น้อยลง แล้วก็แบบช่วยการไหลเวียนช่วยอะไร พอเราทานไปน้ำเปล่าไปเนี่ยเราจะอิ่มนานนะคะ ก็จะช่วยลดพุงเราได้ดีนะคะ ครูพยาบาลรักนะคะ สวัสดีค่ะ